เจ็ด ความลึกลับของประติมากรรมโมอายบนเกาะอีสเตอร์ อันดับที่ เจ็ด การขนย้ายรูปปั้นยักษ์ ชาวราปานุยโบราณสามารถเคลื่อนย้ายรูปปั้นหินที่หนักหลายสิบตันได้อย่างไร โดยไม่มีเครื่องจักรหรือล้อ นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่าพวกเขาใช้เชือกและใช้ไม้กลิ้งรูปปั้นในลักษณะโยกไปมา อันดับที่ หก หมวกหินสีแดงขนาดใหญ่ หรือปูเก่าที่สวมอยู่บนศีรษะโมอายบางตัว ซึ่งมีน้ำหนักถึง สิบสอง ตัน ทำมาจากหินภูเขาไฟคนละประเภทกับตัวรูปปั้น และมาจากเมืองที่อยู่ห่างออกไป อันดับที่ ห้า ดวงตาของโมอาย เดิมทีรูปปั้นมีดวงตาทำมาจากหินปะการังสีขาวและหินภูเขาไฟสีแดง ทำให้รูปปั้นดูมีชีวิตชีวา แต่ปัจจุบันเหลือเพียงไม่กี่ชิ้นเท่านั้น อันดับที่ สี่ ร่องรอยที่ถูกฝังอยู่ใต้ดิน คนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าสิ่งที่เราเห็นเป็นเพียงส่วนหัวและลำคอ แต่จริงๆแล้วโมอายมีลำตัวสมบูรณ์ที่ถูกฝังอยู่ใต้ดินลึกหลายเมตร บางตัวมีสภาพสลักและลวดลายซับซ้อนบนร่างกาย อันดับที่ สาม การสร้างและการล่มสลายของอารยธรรม เกาะอีสเตอร์เคยมีประชากรเกือบ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน แต่เมื่อชาวยุโรปมาถึงในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง กลับเหลือเพียง สองพัน คน การตัดไม้ทำลายป่าเพื่อขนย้ายโมอายอาจเป็นสาเหตุหนึ่งของการล่มสลาย อันดับที่ สอง ความหมายของโมอาย นักโบราณคดีเชื่อว่าโมอายเป็นตัวแทนของบรรพบุรุษที่เสียชีวิตไปแล้ว และมีพลังในการปกป้องหมู่บ้าน โดยหันหน้าเข้าสู่หมู่บ้าน เพื่อมอบพรและความคุ้มครอง และอันดับที่หนึ่ง ความลึกลับที่ยังไม่มีคำตอบ แม้จะผ่านมากว่า สามร้อย ปีแล้วที่โลกรู้จักเกาะอีสเตอร์ แต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่สามารถไขปริศนาทั้งหมดได้ ทั้งเรื่องการสร้าง การขนย้าย และความหมายที่แท้จริงของโมอาย ทำให้พวกมันยังคงเป็นหนึ่งในความลึกลับที่น่าสนใจที่สุดในโลก และนี่คือ